วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา ลุกนึ่งข้าวแต่เช้าให้ทันใส่บาตรจ้า มื้อนี้ปุ๋ยตื่นบ่ทันนึ่งข้าวเด้อจ้าทุกคน ตื่นมาตี 5 แม่ค้างหม้อข้าวไว้แล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยว่า เออ จักสิมาเฝ้าหม้อข้าวเฮ็ดหยังเนาะตั้งสองคน ปุ๋ยก็เลยกลับไปนอนต่อ ตื่นออกมาตอน 6 โมงก็พอดีทั่งโป่งพอดีเนาะจ้า หลวงตาก็มาบิณฑบาต กับข้าวเช้าของเฮามื้อนี้เห็นขั่วบักพริกกระเทียมแนวนี้สิคิดว่าเฮาสิตำแจ่วติน้อ บ่แม่นจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดป่นปลาทูจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ต้องเอิ้นว่าแทบสิกินแจ่วเป็นหลักแล้วนะคะทุกคน บ่ค่อยมีอาหารเลยจ้า ขั่วพริกกระเทียมสุกแล้วเนาะจ้า เอามาตำให้ละเอียดเสร็จแล้วก็แกะปลาทูใส่ไปจ้าทุกคน เอาก้างมันออกนำเด้อจ้า ช่วงนี้ก็เป็นเบื่ออาหารเนาะจ้าทุกคน เบื่ออาหารดู๋ๆ จ้า จักแม่นหยังนะคะ บ่ฮู้ว่าสิกินอิหยัง คิดบ่ออกว่าอยากกินหยังพร้อมน่ะนะ มีปลาทูอยู่ในตู้เย็นอยู่เนาะจ้า ก็เลยได้เอามาตำป่นนะคะ ตำปลาทูแหลกเสร็จแล้วเรียบร้อย เฮาก็ใส่ผงนัวลงไปเนาะจ้า ใส่หลายก็แซ่บหลายตั๊วเนาะพี่น้อง มันสิเฮ็ดยากหยังกับข้าวนะคะ แนวพาแซ่บนี่ก็แม่นผงนัวละเด้อจ้า ขาดบ่ได้ มื้อนี้เฮาสิบ่เฮ็ดป่นแห้งเนาะจ้า เฮาสิตื่มน้ำลงไปแหน่จักหน้อยหนึ่งนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปเนาะจ้า น้ำร้อนๆ แนวนี้นะคะ ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่ปลาแดกเนาะ ปุ๋ยก็สิตักน้ำปลาแดกหยอดลงไปนำนะคะ เป็นปลาแดกเฮ็ดเองเนาะจ้าพี่น้อง พอดีใส่ลงไปก็สิปลาแดกสุกพอดีจ้า หยอดน้ำปลาใส่ลงไปแหน่จักหน้อยหนึ่งค่ะ บาดทีนี้ก็ตามด้วยต้นหอมซอยจ้า มื้อนี้สิบ่ใส่หัวหอมนะคะ ใส่ใบมันเอาเนาะจ้า กับข้าวเช้าของปุ๋ยมื้อนี้ก็สิเฮ็ดง่ายๆ ล่ะค่ะทุกคน ช่วงนี้ไปแต่ไฮ่แต่นาคุมื้อเนาะจ้า บางเทื่อเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ นะคะ ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้า มันเมื่อยหลายมันก็บ่อยากสิเฮ็ดฮอดแนวกินกินพู้นล่ะจ้า มีอิหยังก็กินๆ ไปจ้า กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ นะคะ ชีวิตเฮาจั่งสิบ่ได้ยุ่งยากวุ่นวายเนาะจ้า เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวยามเช้าเฮาก็ออกไปนาคือเก่าจ้าพี่น้อง บรรยากาศนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาของเฮาก็ดีแบบนี้เลยนะคะ ช่วงข้าวเขียวแบบนี้ล่ะจ้า เป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดแล้วนะคะ บักบวบเฮาก็ทยอยใหญ่เรื่อยๆ เนาะจ้า เป็นเทื่อละสองสามหน่วยนะคะทุกคน พอได้เก็บกินเนาะจ้า เอามาอ่อมใส่กบก็สิได้คือกันเด้นี่เนาะ ย้านอยู่เด้ ย้านเป็นเมนูแลงนี้อยู่จ้าพี่น้อง เป็ดเฮาก็มีอยู่สี่โตนะคะทุกคน เอามาเลี้ยงไว้เนาะจ้า กบเฮาก็กำลังประมาณนี้ล่ะค่ะ คิดว่าจะเอามาปิ้งเอามาอ่อมอยู่เด้จ้าพี่น้อง เอามาเฮ็ดกับข้าวเนาะ ช่วงนี้บ่มีแนวกินนะคะ เกือกบเกือปลาแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ก็สิมาตัดหญ้าให้งัวคือเก่านั่นล่ะจ้า ช่วงนี้ก็จักสิถ่ายอิหยังมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะจ้าทุกคน มันก็สิเป็นซ้ำๆ วนๆ อยู่ประมาณนี้ล่ะจ้า ทุกมื้อทุกมื้อนะคะ เช้ามื้อนี้ย่างไปร้านค้าเนาะจ้า แม่ค้าถามว่าคุมื้อนี้เฮ็ดอิหยังเกาะว่าซั่นเนาะจ้า ปุ๋ยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้า ก็เลยว่าไปนา ไปนาไปเฮ็ดหยังว่าซั่น หัว มาซ่างถามแท้บาดทีนี้ มานามาเฮ็ดหยัง ก็จักแล้ว ก็มาหาตัดหญ้าให้งัวเนาะจ้าพี่น้อง ก็ถ่ายคลิปแหน่ไปจั่งซั้นติเนาะค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ กิ๊กๆ ก๊อกๆ เนาะจ้าพี่น้อง มันก็สำบายใจกว่าอยู่เฮือนจ้าพี่น้อง อยู่เฮือนยุงมันหลายนะคะ อยู่นาบรรยากาศก็ดีกว่ากันเนาะจ้า ยามกลางเว็นนี่ก็คือนอนเล่นได้เบิดมื้อ ยุงบ่กัดพอโตเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเฮ็ดแนวแซ่บๆ กินจ้า